อ่าอยู่บ้านขอนแก่นเมืองนากายเขียงขมวนแบบอยู่บ้านแบบอันน่ะบ้านสุดแถวเขตชนบทเลยบ่อนเฮาอยู่นะขาย
แล้วนี่ปลาสูตร
โดยไม่รับปลาป้า
โดยสูตรไหนมันมีสูตรมันบ่ปลาปากนี่แสดงว่ามันเว้าเป็น
แม่
เว้าเป็นมันบ่เว้าเป็นคือคนนั่นบ่
โดย คุณอุดแม่ค้าตัวน้อยเด้อ
เออต้องฮ้องดังๆเฮาขี่รถไก่เอ้ย
เอาน้ำลูกสาวได้ยินป่ะ
เด็กน้อยซุ่มนี้คือฮ้องดังฮะ
โอ้ยได้นางใจเย็นจบบังตาน้องเคยลังหัวของบังแต่หลังให้สาวเจ้าสั่งทำ
มาเด้อปลาสูตรปลาสูตรเด้ อ ปลาสูตร ปลาสูตร
จากไปซ้ำบ่มีห่วงดอกแหล่บ่แย่แสเลยนางสั่งทำลงใดใจคนแบบเป็นแบบน้องนางก็สุขมีแต่เจ้าชายเสาทุกวันก่อนเมื่อนั้นคงจะวันสุขสมฟังแต่เสียง
อ๋อสบายดีเคยลาวโอ้กำลังจะออกไปเห็นบ่นี่
กำลังสิไปออกไป
เกือบบ่เห็นเลย
ออกข้างนอกครับ
เกือบบ่เห็นเลยเออ ว่าสิมาส่วนเคยเล่าวไปประเทศลาว
โอ้ ไปแล้วช่วงไหน มันมีเงินครับ
<laughs> ก็มีอยู่แต่มันบ่หลาย
ไปไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายครับ
เออ มีอยู่อันนี้ก็มีมีก็บ่หลายแต่ก็แต่ก็ไปพ่อ
ครับ
พ่อให้อยากไปอ่ะ
ฝนตกเดินทางยากลำบาก
ไปเบิ่งเออไปเบิ่งเบิ่งความเขียวขจีเนาะน้องปิ้นเป็นยังไงได้ยินข่าวว่าขายยังก็
สวัสดี
ขายยังขายยัง
ขายเส้นขนมจีนอบแห้ง
เดี๋ยวเพิ่นกำลังจะไปส่งลูกค้ากัน
ขายเส้นมี่บ่จังไดเดี๋ยวนี้
กำลังจะไปส่ง เส้นขนมจีนอบแห้ง
เอาเบิ่งดูเพื่อ เอฟ ซี ไอเพิ่นอยากเออสั่งเดี๋ยวจะบอกให้
อืม
อ๋อคือแพ็คของแล้ว
สามารถสั่งฮะ
ขอบคุณก็ไปแฮง
โอ้ กระปุ้นกับปลาแห้ง
จะมาแพ็คแล้ว
โอ้แพ็คแพ็คแล้วมันบอกอ๋อเป็น
แพ็คใส่กล่องแล้วนี่
อู้
เป็นเส้นข้าวปุ้น
เป็นเส้นข้าวปุ้นจังซี่อ่ะ
แม่น นี่
มันเหมือนเส้นมี่บ่
บอเส้นข้าว
ใส่คอนเวิร์
ฮะ
ปุ้น
ตเท่แล้ว
โอ้ยออกใหม่ๆเลย
ก็มี
เบาสำหน่อยแล้วอะ
เดี๋ยว
ไปยังเมื่อกี้
มีเส้นข้าว
ฮะ
เลยมา
ปุ้นแล้วก็มีอั่นปลาแห้ง
โอ้มีเส้นกระปุ้นมีปลาแห้ง
แม่น
สนใจติดต่อนี่นี่นี่เบอร์นี้เอาเปิดเปิดเบอร์นี้เอา
อืม
นี่ฮะขนมจีนแม่ปิ่นเด้อสั่งได้ครับ
นี่
ศูนย์เก้าสองนั่นบอกหกเก้าศูนย์
แม่น แปดเก้าศูนย์สอง
แปดเก้าศูนย์สองนะฮะติดต่อได้
ของไม่ไปยังบ่ถอนเลยตัวนี้ไปเกือบเลย
เอา เอ๊ะยังบ่ถอดเลยทากันซื้อมา เฮ้ยคอนเวิร์ตปลอม <laughs>
จะไปทางไหน
มีพวกปลาแห้งมีพวกแค่เขียดพร้อมปลาคอพร้อม
โอ้ โหทัก ทักโทรมาตามเบอร์นั้น
แม่นมีหลายอย่างอยู่
แม่ปิ่นเด้อ
ติดต่อมาเลย
เข้ามาเลย
ไฟแหงเขียดเนี่ยมันแล้วแต่ได้แล้วแต่
อืมแล้ว
แบบ
ก็คือ
มันเป็นของของสดเนาะของธรรมชาติแล้วแต่มีแล้วแต่บ่มี
ก็คือ บริการนี่ฮะเดลิเวอรี่ว่าส่งจังสีแต่จะเป็นการส่งส่งไปทางเอ่อเอ็กซ์เพรสเนาะ
แม่น แม่น
เอาก็ได้ก็ได้เดือนละ พอได้อยู่ได้กินอยู่ได้แล้วเนาะ
พอให้ลูกได้
พ่อให้ลูกไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
มื้อนี้เด็กน้อยไปโรงเรียนเบิดเนาะ
เล่าเครื่องหน่อยมา
เอาพอดี ว่าสิมาส่วนเคยเล่าไปโรงเรียนก็อาจจะ ไปไปเมืองลาวไปเมืองลาว
ว่า
บ่ได้ไปซ้ำเนาะอืมฮะ
จะไป จักมือ
ฮะ
จะไปจักมือ
โอ้ยบอกบอกกี่มื้อดอกอะไปเก็บภาพบรรยากาศหน้าฝน
ว่า อ๋อพอเฒ่าสิมาหาอยู่มื้ออื่น
โอ้บ่โอ้สิได้เด้บ่ได้อยู่
พอเฒ่าไม่เฒ่าสิมาครับก็เลย
เออ
บ่ได้ไปใช้ครับ
อืมอืมอืม เอาสัตว์
ไปไว้กันยามฝนมันขี่รถยากมันลำบากครับผมไปใช้บ่ได้นอกจากปากกระดิ่งครับ
แม่นอยู่ดอก เอาออกนอกเส้นทางบ่ได้เด้นี่
ครับ
<laughs> ติดติดเลย
ไปได้แต่ปากกระดิ่งเพราะว่า
เออ
ไปทางอื่นมัน มันบ่ไหวเลาะบ่คือผู้วาวเด้ผมมีลูกมีเมียหลาย
อืม เออเออเออ เออโอ้
บ่แม่นว่าเมียหลายเด้
ฮะมีอะไร
มีเมียผู้เดียวแต่ว่ามีลูกสองคนมันก็ต้องได้ได้หอบกันไป
เออ เฮ้ยมันตัวใหญ่หรือตัวหมานี่ เฮ้ย มันบ่แม่นชิวาว่าตัวนี้
อาชีพหยัง
มันก็หูแต่ว่าโอ้มันแสนหูอีหลีเลย
มันหูนี่
เออมันหูมันหูหูจะความหูจะความ
มันชีวาว่าอยู่แต่มัน
ที่ว่าว่าอยู่นะพันผสม
มันบ่แม่น มันบ่แม่นที่ขับเด้
อืม
มันแบบลูกสอดมาหลายละ
เอาซะบัดนี้กะไปก่อน
ไปไปน้ำตัว
เบิ่งก่อนอาจจะได้ไปนอนอยู่ท่าแขกบ่มัน
สิ สิไปน้ำ
สิไปนำบ่
สิไปลงคำตะกะ
โอเคโอเค
ลงปตท
ฮะ
สิไปปตทครับ
จะไปปตทบ่
พี่แขกไปทางนี้อยู่บ่
เออไปปตทละ
ป่ะ
ก็จะไป
โอเค
เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ออกไป
สิไปกินอเมซอน
บ่โอเคซะป้าซะ ป้าป้า
เมียผมไปส่งของ
โอเคโอเค เอาละครับออกเดินทางแล้วครับน้องปิ้นมาบ่ได้ครับเคยเล่ามาแทนฮะ
ครับ เออสิได้เลยไปเล่าเสียผาวิ่งนี่มีสุดค่าคิงนี่
<laughs> โอ้คือมาได้วะ โอ้ใส่สุดหนีไปเลยเนาะโอ้ย
เออ สุดค่าคิงเลย
เออพอดีแม่ปิ้นเพิ่นติดธุระนะฮะแต่เพิ่นก็สิตามมาเอาสิไปเติมน้ำมันกันอยู่ว่าจะไปส่งของนะครับส่งของที่ลูกค้าเพิ่นสั่งพวกเส้นข้าวเปียกพวกปลาแห้งปลาแห้งเนี่ยมาใส่ปลาแห้ง
ไปแห่ง
มาจากน้ำของบ่
เอามาจากน้ำสงครามครับชาวบ้านประเทศครับ
โอ้ ยอ๋อชาวบ้านเพิ่นอิดเนาะ
ตั้งในซอยชาวบ้าน
โอ้ได้การเลย
ชาวบ้านเพิ่นไปขายตลาดมาเพิ่นนั่งขาย
อ่า อ่า
มือนึงกับ ได้บ่กี่
ตัวก็มาก็มาตาก
บ่หลายแล้วกับบ่เบิดแน่จังซี่นะ
ก็มาตากแดด
น้องปิ้นก็ไป ซื้อน้ำเหมือนแม่ค้ามาครับ
อืมก็คือต้องลมควันก่อนนะว่าจังใด
แม่ค้าเพิ่นลงควันมา
เอาลมควันให้เรียบร้อยเฮาแค่มาแพ็คเป็นถุงใส่
แม่นได้กำไรแพ็คอันได้กำไรสิบบาทยี่สิบบาทพอได้ค่าขนมขายไงครับ
โอ้ อืมอืมอืม
อันแพ็คนึงอ่ะ
โอเคผู้ใดอยากซิมยังยังกะ
มันปลาธรรมชาติได้ครับมันก็เลยมันก็เลยแล้วแต่ฤดูกาลมัน
แมน ปลาปลาน้ำสงครามนี่มั่นยังมั่นเลยยังมั่นเลย
สาขาแม่น้ำโขง
กะถูกต้องครับเพราะว่าทะลุกันอยู่แล้วนะฮะมุงนาสู้น้ำโขงอยู่แล้วเอาละฮะเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ไปนั่งเล่นกันก็จังน้อยนะครับนั่งคุยกันจังน้อยอยู่ปตทอำเภอคำตะกร้านะครับเอาติดต่อน้องปิ่นได้เลยนะครับถ้าอยากได้ป่าแห้งนะครับจะได้เส้นข้าวปุ้นนะครับตามเบอร์โทรนั้นเลยนะฮะ
ไหลลงแม่น้ำโขง
เส้นทางการเดินทางของเราในวันนี้นะครับออกมาจากบ้านผมมันบ่มีฝนนะฮะ มีฝนก้อนจะฮอดนครพนม อันนี้เราอยู่ที่อำเภอท่าอุเทนนะฮะ เจอฝนเข้าไปโอ้สุดยอดเลยอ่ะ น้ำมันมาน้ำมันจะขังอยู่ถนนนะครับไผ่ใช้ถนนเส้นนี้นะครับเลียบไปน้ำโขงน้ำขังถนนเวลาเขาขี่ไป เร็วๆนะครับโอ้โห คุมรถให้อยู่นะครับเพราะว่ามันจะต้านกับน้ำที่อยู่ในเอ่อท้องถนนนะฮะ อีกยี่สิบแปดกิโลนะครับ ตอนนี้ก็สิบหก สิบสี่ด้านปิดข้ามประมาณสิบแปดนาฬิกา ทันบอนะฮะน่าจะทันนี่ดอกนะครับ โอ้โหลงแบบบอลืมหูลืมตาเลยฮะ ฝนอย่างแรงแต่แค่แน่บอมีลมครับ ปริมาณน้ำโขงจะเป็นยังไงเนาะนะฮะน่าจะล้นนะเกือบล้นแล้วละมั้ง เอายังไงถ้าที่ตามเบิ้งนะครับ ว่าเราจะข้ามด่านทันบอแล้วกะ เอ่อข้ามไปแล้ว สิไปนอนใสนะครับน่าจะนอนท่าแขกเบิ้งส่งแล้วนะครับออกเดินทางต่อบ่ได้แล้วกะ น้ำอยู่ในลาวน่าจะท่วมนะผมวะ สิเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งบริเวณจุดตรวจคนเข้าเมืองนะครับจังหวัดนครพนมนะฮะ อีกยี่สิบกว่ากิโลก็ถึงแล้วนะครับ โอ้มืดตึ๊บเลยข้างหน้าไฟแดง เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่บริเวณด่านแล้วครับฝนตกนะฮะเมื่อกี้ผมออกเอกสารออกมาแล้วนะครับจากด่านตรวจคนเข้าเมือง จังหวัดบึงกาฬครับ น้ำโขงเป็นสีแดงแล้วนะครับแล้วก็กระแสน้ำแห้งแล้วก็ฝนก็ตกแรงด้วยนะครับเนี่ย เดินขึ้นมาโอ้บกไก่ครับยางมาไกลนึงนะฮะ ตะกี้ยางลงไปไกลเลยครับตอนนี้ยางมาครึ่งประมาณประมาณครึ่งเดียว ไปครับ โอ้เปียกเปียก <laughs> โอ้ชุ่มช่ำเลยครับนี่ฮะยางมากับแป๊บเดียวนึงนะครับนี่ลงมาปั๊บก็ฮอดเรือแล้วนะฮะ โอ้สบายขนาดมาช่วงหน้าฝนนี้น้ำโขงนี่ขึ้น ขึ้นมาฮอดระดับนี้แล้วนะครับระดับสะพานข้ามนะฮะแต่วันนี้เราไม่กลัวเปียกครับเพราะว่ากระเป๋าเรากับกันฝนหมดเลยไป โอ้ยสุดยอด ฝนยังตกแห้งอยู่ครับยังไปบ่ได้ครับเฮากะ ลงอย่างแรงเลยนะครับด้านหลังฮะ เรือลำนี้ถ้าฝนบ่หยุดกะบ่สามารถที่จะ เดินเรือข้ามฝั่งไปได้เพราะว่ามันบ่เห็นอย่างเลยมองไปมันบ่เห็นวิสัยทัศน์อย่างเลยนะครับฝนลงแห้งน้ำโขงก็ขึ้นนะครับ โอ้ครบบทเลยเขาบอกว่าข้ามไปได้โซปอลาวโอ้โหสาใจแน่นอนน้ำเต็มแน่นอนเลยนะครับเอาละครับโสโสพล <laughs> เรือโสพลสองนะฮะเดี๋ยวจะพาเข้าเดินทางไปคันนี้น่าจะเป็นลำสุดท้ายนะครับ อ่าฟ้าหลังฝนยังมีอะไรที่มันสดใสเสมอเมื่อกี้เนี่ยโมเห็นเลย เอาลงนี้ มันจะลื่นนะเนี่ยตรงนี้ลื่น อ่าเข้ามาอยู่ในเรือแล้วนะฮะ โอเคครับเบิ่งปริมาณน้ำโขงเอาโลดนะฮะ โหจัดเต็มเลยนะฮะน้ำโขงแบบจัดเต็มปริมาณน้ำแบบไหลแรงด้วยเฮาเวลาเฮาเดินทางไปโอ้น่าจะไหวอยู่เพราะว่ามันมันไหลตามกระแสน้ำเวลาเฮากลับนี่มันย้อนกลับใช้เวลาดนประมาณยี่สิบนาที เอาละครับตอนนี้เราเดินทางข้ามมาอยู่ที่เมืองท่าแขกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ขี่เรือมากอะโอ้ยังเสียวเลยครับถ้าจะนั่งเรือก็เสียวนะยังหน่อยเดียวเพราะว่าสายน้ำไหลแห้งนะครับแล้วก็เป็นสีแดง ขึ้นอีกเขาบอกว่าปริมาณน้ำจะขึ้นอีกแน่นอนเลยนะครับ ที่เมืองท่าแขกตอนนี้ผมเดินทางมาฮอดก็อยู่ประมาณสิบแปดนาฬิกาครับ ประมาณสิบแปดนาฬิกาเพราะว่า ซ้ายมือผมนี้เปิดแล้วครับ โอ้โอยังบอกฮอดสิบแปด สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีซ้ายมือนี่คือเอ่อ Center Point นะฮะ เป็นจุด Center Point ของเมืองท่าแขก วัยรุ่นนักท่องเที่ยวนะครับก็จะเดินทางมาอยู่นี่ Hello <laughs> สบายดี นะฮะ นี่ชุดเช็คอินที่สำคัญของเมืองท่าแขกนะครับ มาฮอดก็จะเห็นต้นตาลก็ยังอยู่คือเก่าอยู่นะครับต้นตาลนะฮะ เบื้องน้ำโขงฮะ ทางพี่ใส่มองอยู่ ใส่มองอยู่นี่ ได้ป่าอยู่เนาะ <laughs> น่าจะได้อยู่นะครับมันเป็น แดงหมดเลยครับ สีแดงหมดเลยน้ำโขงตอนนี้โคตรน่ากลัวเลยครับ น่ากลัวเลยนี่ขึ้นมาฮอดพี่แล้วนี่ จังไรก็จะขึ้นมาอีกอะเนี่ย เอาเดี๋ยวเราไปที่ร้านมีไส้รถเซาครับ หา หาปีกก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปหาปีกเฮาก่อนใกล้ๆนี่แหละเลยอยู่ซอยข้างๆกับโรงแรมแม่ของนะครับเดี๋ยวสายเข้าไปเลยมีใส่รถเซามีรถไหลเลย มีรถเยอะมากเลย เอาละครับเฮาติดปีกแล้วนะครับเส้นทางการเดินทางเฮามื้อนี้ใช้คลิกนะครับ แล้วก็เฮาก็เอาอุปกรณ์เสริมมานำนะครับเป็นตัวที่ติดท้ายรถนะครับ เอามาขายยักฟังไทยครับ <laughs> สวัสดีครับร้านมีใส่รถเช่านะครับกับมือนี้มือนี้ก็มาพร้อมใส่ฝนโปรยปลายนะครับสบายดีเจ๊ อยู่ดีมีแห้งเด้อฝนตกเทวดากะตกลงมาคู่มืออยู่นี่ผมค่อยเห็นย่ายนะเพิ่นไปใส่
ยายเมื่อบาน
เมื่อบ้านเธอดนละ
แม่
โอ้สมพ่อ
เมื่อเข้าพรรษา
โอ้ยสมพ่อให้เพิ่นให้พรกับบเห็นเพิ่นจักเธอเพิ่นได้ไปเห็นเพิ่นอยู่ทาง
แม่นเป็นเมื่อเข้า
เท้าเขาด่านมันกระโดดใส่ภาษาด้วยตกใจ
ดีใจเลย
เอาละฮะร้านมีใส่รถเศร้านะครับเฮากับมี Honda Click กับเอ่อ Honda Wave นะฮะ Honda Wave นะฮะมื้อนี้ก็เฮามากับสายฝนอันชุ่มฉ่ำเลยนะครับที่เมืองท่าแขกมื้อนี้น่าจะได้ น่าจะได้นอนท่าแขกคืนนึงนะครับมื้อนี้นะฮะเพราะว่าไปใส่บ่ได้ละค้ำติดฝนมาเป็นหลายชั่วโมงเพื่อจะข้ามด้านได้ก็สุดยอดเลยเอาร้านมีไส้รถเสามาเสาได้เด้อคักแท้ โอเคครับขอบคุณครับไปเฮาติดปีกแล้วครับมีรถให้ขี่แล้วนะฮะมื้อนี้เมืองท่าแขกบ่ได้มานอนดนดนเลยนะครับ ขี่ออกมาตรงออกมานะครับขวามือนี่เป็นโรงแรมแม่ของนะครับโรงแรมแม่ของโรงแรมแม่ของนะฮะ มานี่เฮาใส่ เลนขวานะฮะ โอ้ยลมลื่นมากเลยนะฮะเลอบอ พิซซ่า มีหลากหลายอาหารสัญชาตินะครับ มากินได้อยู่นี่ ย่างหลายเลย อาหารไทยลาวฝรั่งยุโรปอินเดียเพียบเลยนะครับ ใส่น้ำก็สุดยอดเลยนะฮะน้ำโขงฮะ ขี่เข้ามาเขาจะเจอนี่ครับ ต้นยักษ์ต้นไม้ยักษ์นะครับ ต้นไม้ยักษ์แล้วก็แนวอยู่แนวกินก็โอ้บ่ต้องห่วงครับมาที่เมืองท่าแขกนี้ บื้อแต่แนวกินนะครับ แนวกินคุ้นปากคุ้นหูเฮาแน่นอนเลยนะฮะ ไป การคมนาคมนะครับ การเดินทางคึกคืนมากเลยนะครับเราเห็นป่าข้าง
โลห้าสิบ ซื้อฝากไปแน่สบายดี
สบายดี เจ้าขายปลายังเฮ้อ
แม่ขายปลาสู้เด้อสามโลห้าสิบพันกีบตัวนี้เป็นปลาปากตัวนี้นะ
โอ้นี่ผู้สาว ปลาปากโลเท่าไหร่
ปลาปากแม่สามโลแสนหนึ่งจะเอาน้ำเจ้าเก้าสิบ
สามโลแสนหนึ่ง
เอาเจ้าน้ำเจ้า
สาสามโลแสนหนึ่งตัวนี้ตัวนี้ป่ายังอันนี้
ตัวนี้ปลาสู้ตัวนี้ยังใหม่ๆเลยดู
อันนี้ไปสูตร
สูตร
ครับปลา บ่มี
บ่มี
ปลากด
เลย
เอ้ย
ตัวนี้
ปลากดบ่มี
เลยอันนี้มาจากหัวผู้นากายเลยมือนี้เลยตัวนี้สดๆ
โอ้ปลาปลาจ้างของผู้หน้ากาย
แม่
เลย
ถ้าเจ้าไปเอาอยู่พุ่นเลย
แม่น่ะไปทัก
โดยโดย
ไปหา
ต่อเขามา
โอ้ไปหาซื้อต่อเขามา
โดยแม่แหละตัวนี้นะ
บ่มีอย่างไอได้ขี่รถกายได้ยินเสียง
เออ
<laughs> ป่าเด้อป่าเด้อป่าเด้อเจ้าเป็นสาวเมืองท่าแขกกันบ่
บ่สามมือหน้ากายสาวหน้ากาย
เอาเจ้ามาจากหน้ากายบ่
โดย
แม่น
เจ้าเคยได้ยินเพลงนี้บ่
เพียงอย่าง
เพลงสาวสาวคูณค่ำกับเบ้าหน้ากาย เคยได้ยินบ่
เคยได้ยินอยู่พระธาตุเคยได้ยินอยู่พระธาตุโดย
บ่ได้ยินบ่ โอ้ คือไปฟังเด้อบ่าวสาวคูณคำบ่าวหน้ากาย
โอเค จะอยู่เพจไหนจะอยู่เพจไหน
ฮะ
จะอยู่เพจไหน
ไอ้บ่เออเดี๋ยวไอ้เอาให้
แล้วเอาเพจไหนเอาเพจ
เดี๋ยวไอ้เอาให้เดี๋ยวไอ้เอาให้มาสิโฆษณาป่าซอยนี่มา
โอเคได้ได้
มา เอาจังใดก็ได้แวะมาน้องๆนะฮะ
โดย
ขยันมากเลยมาจาก อยู่บ้านไหนนากายนะอยู่ใน
อ่าอยู่บ้านขอนแก่นเมืองนากายเขียงขมวนแบบอยู่บ้านแบบอันน่ะบ้านสุดแถวเขตชนบทเลยบ่อนเฮาอยู่นะ
เลยไปทางไหนท่าลั่ง
เด้ออันนี้ท่าล่างแล้วมันสิมีแยกกันนะอีกทางหนึ่ง
อ๋ออ๋อหูอยู่หูอยู่
โดยโดยทางไปทางนั้นแหละเป็นบ้านเขตบ้านนอกเลยแต่ว่าอุดมสมบูรณ์อันนี้ก็คือการแม่น
โอ้ อุดมสมบูรณ์เบื้องป่า แล้วมั่นบ่ป่าบ้านเจ้า
ฮะ
ป่าหน้าไก่มั่นบ่
มันมันคือคน
เขาเอิ้นว่า คนว้ายคนกับมัน
คนกับมัน
<laughs> เอาป่าเด้อป่าเด้อเอาโบก
ปลาเด้อปลาเด้อสามโลห้าสิบสามโลห้าสิบได้ลูกค้าฮะ
ป่าเด้อผู้สาว เพิ่นมาขายอยู่กลางแยกเลย ป่าเด้อป่าเด้อเอาเอิญ
เออแม่ปลาเด้อปลาเด้อสามโลห้าสิบ
ต้องเอิญเออ เบิดคักๆมือนี้ เอาสาวหน้ากายมาขายป่านะฮะนำปลาจากหัวภูฮะจากหัวภูหน้ากายนะเขาเอิญหัวภูเนาะ
โดยแม่แหละหัวผู้หน้ากาย
โดยแม่แหละ
นี่ป่าสูตร
โดยแม่เราประสูตรปลา
โดย
สูตรไหนมันมีสูตรมันบ่ปลาปากนี่แสดงว่ามันเว้าเป็น
ปาก แม่
เว้าเป็นนั่นวะเว้าเป็นคือคนนั่นวะ
โดย
เอาละเอิญแม่ป่าเด้อป่าเด้อป่าให้ป่า
ปลาเด้อปลาเด้อไอ้ปลาเด้อ
ป่าเด้อ ป่าจากหัวผู้เด้อ
ปลาเด้อสามโลห้าสิบสามโลห้าสิบปลาป้าสามโลเศษยี่ทุกคนเก้าสิบลูกค้าแม่
ป่าจากหัวผู้ เอา พากันขับรถมาซ้ำนี่บ่ อ่ะสามคนนี่ ขับรถมา
แม่อันนี้ได้หักเฮา
ป่า
เอ้ยค่ะ
คนแขก
คนอันนี้คนขับ ผู้ใดเป็นคนขับ เจ้า
บอก
อ๋อเอ้ยเป็นคนขับอู้
ขายน้ำกัน
นี่นี่ปลาเดอร์ปลาเดอร์
สามโลห้าสิบพัน สามโลห้าสิบไอโดยสามโล
พี พี ไอ
ปลาเน่นก็มี
ห้าสิบ
ปลาสูด
ปลาปลานินป้าปลานินเบิร์ด
แล้วยังจะ
ปลาสูดกับปลาปาก
แล้ว โดยปะปากอันนี้ปากมันปากมันได้
อืม ปากบ่ได้เนาะมันร้องเพลงได้บ่
เบิร์ดแล้ว
เฮ้ยร้องเพลงได้บ่
ได้แหละทั้งแจกทั้งแถมเด้อมื้อนี้เด้อลูกค้า
<laughs> เอามาเด้อป่าเด้ อ
มาเด้อมูมูแม่ค้าตัวน้อยเด้อ
เออต้องห้องดังๆเฮาขี่รถไก่เอ้ย
เอาน้ำโลสามได้ยินป่ะ
เด็กน้อยซุ่มนี้ขึ้นห้องดังนะ <laughs> โอ้เก่งนี่นี่ขี่รถมาทางมันยะเด้อจากนากายมา
อ๋อบ่บ่เลือกบ่เลือกงานบ่อยากจน
แล้วแล้วแล้ว แล้วก็สิเมื่อบ่ล่ะ
บ่ได้เมื่อ
เมื่อ มื้อนี้นอนนี่บ่
โดย
อ๋อก็ขายเซ็ตไว้มันจะเมื่อมันค้ำเหรอจะเมื่อทางมัน
แม่น
โหดมาก <laughs> ถ้าเป็นคนฟังหุน
เจ้าเป็นคนไทยแหละ โอ้
คนฟังหุนเออ
ฟังเสียงปากได้ม่วนอ่ะ
บอกภาษาผู้ไทย
บ่อ๋อภาษาไทย
อันนี้ผู้ไทยภาษาผู้ไทย
อ๋อภาษาไทยม่วนได้ภาษาไทยยมราชก็มีโดยภาษา
ภาษาผู้ไทย มีไปซิเลอร์มาซิเลอร์กินปูกินปลาอืม
แม่ไปซิเริ่มมาซิเริ่ม มันมันเด็กปลา
ปลาสูดเด้อปลาสูด
ปลาเด้อปลาเด้อ
สบายดีสบายดีไอ้สบายดีสบายดีสบายดี
ได้จำได้เดียว
ขอบใจอุดหนุนน้องเขาจากนากาย โดยโดยโดย
โลสามสิบอะไร
มื้อนี้นอนนี้อันนี้นอนนี้โดยโดย
แล้วจะแจกซองอันซองให้เฮาในเด้อ
โดยโดย โดยโดยโดยเดี๋ยวค่อยว่ากันอ๋อ
โดย ซื้อปลาตัวไหนก็แถมน้ำเด้อแถม
มื้อนี้อะ เอามาขายดูปะ
บ่หาก็มาขายครั้งแรก
มื้อแรกเลยบ่นี่เอาให้มันดังโลดมื้อนี้
โดยแม่แม่นแรกเลย
อยู่บริเวณหน้า
ปลาเด้ อปลาเด้อ
เออปลาเด้
สามโลแต่เออสามโลห้าสิบสามโลห้าสิบ
อ เอา ฝรั่งมาฝรั่งมาว่ายัง
บ่
ฝรั่งมาปลา
เอ้ยมวย
ปลาภาษาฝรั่งว่าไหนฟิช <laughs> อยู่นี่มีนักท่องเที่ยวหลายฮะหลายชนชาติมากเลย
แถมให้เอาตรงนี้ค่ะแถม
โอ้คักแท้
แถมให้เบอร์เลยค่ะแปดศูนย์หกบ่ สามโลห้าสิบเอาไปแม่ปลาสู้บ่บ่ได้
อันนี้
อันนี้
เท่า
โลเจ็ดขีดแล้ว
โอ้โลเจ็ดขีดนึงบ่นี่โอ้
แม่น
ถ้าสามโลแสน
โดยสามโลแสน
โอ้โหสามโลแสน
บ่อันสามโลแสนแต่ปลาปากแต่ว่า
บอรุดได้เล่าเลยนี่ฮะ
โอ้บ้า
ถ้าว่าสามโลห้าสิบเลยเป็นปลา
อ๋อ
เอาทางนี้ตัวนี้ฮะ
เป็นสูตร ปลาสูตรปลาสูตร
โดยปลาสูตรแม่
ปลาสูตร
เล่เด้อเล่เด้อ
ถ้าเพิ่นขายเบิร์ดเพิ่นว่าเพิ่นสีมาขายอีก <laughs> ขายอีกแน่นอน
แม่น พอหนุนเด้อ
เอาอยู่แถวๆนี้หน้าอย่างก่อนนี่ปกสเออหน้าปกสเลยเพิ่นขายอยู่กลางแยกเลยข้างแยกข้างแยกนี่ สี่แยกมองนี้มา มีป่าตัวบากไงฮะ
ฝากฝากอุดหนุนเด้อเพราะว่าแม่ค้าเป็นเป็นคนแบ่งโทรศัพท์เด้โดยหาน้ำฝนน้ำไฟ
บ้าโอ้โอ้เป็นคน เป็นคนแปลง
ขอฝากฮานก่อนเด้อ
เอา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 
ตัวนี้เนาะ
ดูโมโม
เอา
มึงเด้อ
เอาขายซะก่อนจึงฟาก ขายซะก่อนจึงฟากเอาเจ้าซื้ออย่างนั่งอย่างอันนี้
ซื้อโมเม โมเม
น้องโมเมน้องโมเมอยู่มออย่าง
บอซี่
มอซี่อยู่
แม่น
เจ้าเดี๋ยวอยู่มออย่าง
จบโปรเจกต์แล้วได้สองปีแล้ว
จบมาจะได้สองปีแล้วเออ
โดย มื้อนี้เราอยากมาขอฝากฮานน้อยๆฮานน้ำฝนโมบายเป็นฮานขายโทรศัพท์
เอา อยู่ใส่
อ่าที่แยกไฟแดงท่าแขกใหม่
ท่าแขกใหม่
โดยอยู่อันบ้านพักท่าแขกใหม่จะเคยไปบ่
บ้านพักท่าแขกใหม่บ่เคยไปไกลบ่
โดยโดยแม่นแหละแม่นอยู่ไกลๆนี่เอออันน่ะไฟแดงด้านใกล้ๆไฟแดงด้าน
มองด้านบ่ อ๋อใกล้ๆไฟแดงด้าน
แม่นหาเท่าฮับเทิร์นฮับแปลงไอโฟนถูกรุ่นเลย
ฮับเทิร์น ฮับแปลงไอโฟนลูกลุ้น
ฮับเทิร์นขายไอโฟนมือหนึ่งมือสองนำแม่นเป็นห้าน้อยๆฝากอุดหนุนเนี่ยเด้อแล้วก็ฝากมาซื้อป่านั่นไปเด้ออยู่สี่แยกไฟแดงท่าแขกใหม่
โอเคโอเค เอ อ โอ
สองสาม้มื้อแม่ค้าลงมาขายเท่าหนึ่งเด้อฟังหาน้อยๆแน่
โอ้สองสามมือมาเปิดเธอหนึ่งหานะกะ
บ่บ่บ่อันนั้นมีคนมีคนเฝ้าอยู่นะ
อ๋อมีคนเฝ้าอยู่ปกติปกติกับ
แม่น แม่นเปิดปกติด้วย
ดูแลอยู่หันแล้วก็
แล้วก็หาเวลาออกมาขายอยู่นี่
ได้ ได้ป่ามาอยู่นี่เจ้าซื้อน้ำฝน
โดย
โดอาสายน้ำ
สายน้ำสายน้ำแต่ว่าร้านซื้อนั้นน้ำฝน
แม่น
โดย
น้ำฝนโมบาย
แม่น้ำฝนโมบาย
โดย
สี่แยกท่าแขก
สี่แยกไฟแดงแม่นสี่
ไฟแดง
โดย
แยกไฟแดงท่าแขกใน
โอเค
โอเค
เอาไปอุดหนุนได้เด้อเอาเอา
โดย
ไม่หมดโบราณเนี่ยจะเอาเพเพจร้าน
โอเคโอเค เอาละฮะกะผมมีอย่างไรกะ เบื้องบรรยากาศการค้าการขายนะฮะ
อ่ะเอาเป็ดนี่เอาเนี่ย
ครับ น้องเพิ่นฮะ
แปด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขัดใจทหารก่อน
สอง
เดี๋ยวโทษ มาเด้อปลาสูดปลาสูดเด้อ ปลาสูดปลาสูด ขายป่าก็ต้องฮ้องดังๆนะคะ
สามโลห้าสิบแม่
เออเอาปลาสูดเด้อปลาสูดปลาสูดเด้อ
ปลาสู้เด้อปลาสู้เด้อสามโลห้าสิบสามโลห้าสิบ
ปลาสูดเด้อปลาสูดปลาอยู่ข้างหลังแม่ค้าขายอยู่แม่ค้าน่ารักน่ารักขายปลาเด้อมื้อนี้ ปลาจากหัวผู้หน้ากายนะมา
ตัวใหญ่
แฮะขาย
อ่าเลือกเลย
ซอยปลาสูด ปลาสูดกะ
สี่โลเลยนะแม่เนาะ
มันมันเด้อเด้อบอกไว้ก่อนนะเอาเดี๋ยวเฮา
อ่าไม่เลยละ
ลบลบก่อนนะ รถรู้สึกจะไหลขึ้นนะฮะ
ขอบใจเด้อบ๊ายบายขอบใจเด้อโชคดีเด้อ
โอเคโอเค โอเคเอาบ๊ายบายบ๊ายบายขายเบิร์ดเด้อเดี๋ยวยังจะแวะไปเบิ้งอยู่ร้านอยู่เด้อถ้าเกิดเปิดน่ะถ้าเกิดเปิดนะเปิดคู่มือบ่
แม่ไปมือแหละ
อ่าซื้อร้านอย่างคือ
ฮะ
น้ำฝนโมบาย
โดยฮานาฝนมาไป
โอเค
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้เก่ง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 ไปเติมน้ำมันกันเท่ากะ โอเคฮะกะ บรรยากาศการค้าการขาย ในระหว่างช่วงแรงๆนะครับ ถึงฝนจะตกก็ไม่หวั่นสบายดีแล้วเอามาลำไยมาขายขันมาเบง สบายดีสบายดี โอ้ฝนลงเมื่อกี้นี่ก็นึกว่าสิบได้มาตั้งนานเนาะ <laughs> สบายดี ปลา เมืองท่าแขกนะฮะ เมืองท่าแขก น้ำดีภูเขางามนะครับ สาวสวย เมืองท่าแขกแขวงขมวนนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปเติมน้ำมันแล้วก็นัดน้องเอาไว้อีกคนนึงนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ โดยไม่ได้นัดหมายกันนัดมานั่นแหละ <laughs> โอเค เมืองท่าแขกแขวงขมวน ซึ่งเป็นเมืองเอกของแขวงนะครับตั้งอยู่ ตอนกลางของสปป.ลาว